สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนุ่มก่อสร้างพาแม่ติดเตียงไปทำงานก่อสร้างด้วยหลังเมียยื่นคำขาดจะเลือกเมียหรือแม่จากกรณีเฟซบุ๊กสาธารณสุขอำเภอหนองกี่อำเภอหนองจังหวัดบุรีรัมย์ได้โพสต์คลิปนายอุดมพรฉิมรำอายุ37ปีชาวตำบลหนองโดนอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์พานางลาพรหมทองพันธ์อายุ82ปีผู้เป็นแม่ซึ่งป่วยติดเตียงมาทำงานด้วยที่ไซต์งานก่อสร้างเพราะว่าภรรยายื่นคำขาดให้ตัดสินใจเลือกว่าจะเลือกเมียหรือแม่สุดท้ายนายอุดมพรเลือกแม่ทำให้ภรรยาหนีไปโดยนายอุดมพรเล่าว่าแม่ป่วยติดเตียงจำเป็นต้องมีคนดูแลแต่ก็จำเป็นต้องหาเงินมาเลี้ยงแม่ด้วยทำให้ไม่มีทางเลือกจึงเอาแม่ไปด้วยทุกที่ที่จะต้องไปทำงานเพราะตนทำงานก่อสร้างและทุกครั้งที่พาแม่ไปนายจ้างไม่เคยตำหนิส่วนเรื่องภรรยาที่หนีไปนั้นเป็นเรื่องส่วนตัวที่ไม่สามารถอยู่ร่วมกันได้คงจะคิดว่าแม่ทำให้ครอบครัวลำบากหรือไม่ตนก็ไม่ได้สนใจจากนั้นนายชัยวัฒน์จุนธิระพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ได้มีการพาคณะเข้าตรวจสอบความเป็นอยู่ในพื้นที่กล่าวว่าแต่ละหน่วยงานในพื้นที่พบผู้ยากไร้เวียนกับเจ้าภาพดูแลให้ผู้ยากไร้ในพื้นที่รับผิดชอบให้พออยู่ได้ตามสถานะไม่ต้องอยู่อย่างลำบากยากแค้นจนกลายเป็นเรื่องดราม่าเพราะที่ผ่านมามีเหตุการณ์ดราม่าที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่ของจังหวัดบุรีรัมย์ส่วนมากมักจะมีผู้คนบริจาคเงินเข้ามาเป็นจำนวนมากแต่หารู้ไหมว่ายังมีคนยากไร้ตกสำรวจอีกหลายเท่าตัวแต่คนมองไม่เห็นดังนั้นหลังจากนี้จะมีตัวเลขคนยากไร้ที่แท้จริงที่ผ่านการคัดกรองของเจ้าหน้าที่แล้วหาแนวทางการช่วยเหลือต่อไปโดยไม่ต้องให้กลุ่มคนเหล่านั้นเคว้งคว้างอยู่ตามลำพังขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews ขอบคุณค่ะ